ตึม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 ปลูกผัก โอ้ ผล Bone Blossom หนึ่งจุดห้า quadrillion กดขโมยดีกว่า โอ้ Robux หมด ใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติม Roblox ราคาถูกเติมเร็วรวดเร็วทันใจ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ต้องแมงปอเท่านั้นนะฮะ ไปจัดกันได้เลยนะครับที่แมงปอนะฮะ นอกจากนี้นะครับทางร้านแมงปอนะครับยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกด้วยนะครับ สนใจสามารถ add ไลน์ทักแมงปอไปได้เลยครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Plants vs Brainrot นะฮะ ก็ในคลิปนี้นะครับเกมก็ได้มีการอัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีในส่วนของเมล็ดใหม่ หนึ่ง เมล็ดนะฮะ ก็คือจะเป็นเจ้า Mango Seed ซึ่งผมนะครับก็ซื้อทันมาเป็นที่เรียบร้อย auto ทิ้งไว้ เอ เอฟ เค ได้มา หนึ่ง เม็ด เดี๋ยวเรามาปลูกกันนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของบอส อ่า บอสในรอบนี้เนาะ บอสตัวใหม่นะครับ อ่า เมื่อเรากด Rebirth ไปนะครับ น่าจะเป็น Rebirth หกไหม เดี๋ยวดูนิดนึงนะฮะ อ่ะ Rebirth ห้า เนาะ อ่า หลังจากกด Rebirth ห้า ก็มีโอกาสเจอบอส เป็นเหมือน เอ่อ บอสผู้คุมนะฮะ อ่า เป็นเหมือนบอสผู้คุม ได้จากการ Rebirth ซึ่งทำเงินได้ดีครับ อ่า ซึ่งถ้าเกิดว่าได้ Rainbow นะครับ ก็จะทำเงินนี่ประมาณ สี่หมื่น เลยนะ อันนี้น่าจะตัวใหญ่ด้วยนะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามังกรนี่แบบชิดซ้ายไปเลยครับผม <laughs> โอเคนะครับ มา ซึ่งอัปเดตนะครับ ไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับ อัปเดตนี่ยังมีตรงนี้นะฮะ อ่า คือภารกิจ อ่า ให้เราเอานะครับเจ้า Brainrot นะฮะ ต่างๆนะครับ อ่า Brainrot ที่เราหาได้จากการเล่นเนี่ยต่างๆเนาะ ตีหาพวกตัวละครพวกนี้ พวกทิปปี้ท็อปปี้อะไรพวกนี้เนาะ พวกต่างๆ แล้วเอามาขังนะ พอเราขังเสร็จนะครับ เราก็จะได้ของรางวัลตามข้างล่างเนาะ แล้วก็ถ้าเราทำครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ของด้านบนเลย ซึ่งผมนะครับแอบทำมาประมาณนิดนึงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับ อันดับแรกเลยจะเป็นในส่วนของ potion แดงอันนี้คืออะไรนะครับ แล้วก็จะมีอย่างนี้เลย อ่า พรีเมียมนะฮะ อ่า water เนี่ยมันคืออะไร อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ potion ก่อนนี่เลยนะครับ หนึ่ง potion นะครับ จะใช้ได้ สิบ นาทีนะครับ ซึ่ง potion อันนี้นะครับ อ่ะ ผมรีบวางในส่วนของพืชก่อน เดี๋ยวเรานะครับมาปลูกในส่วนของพืช mango กันหน่อย mango seed เป็นยังไง อ่ะ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของเมล็ดที่ได้จากภารกิจเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะ อ่า แล้วก็จะเป็นอันนี้ด้วยนะครับ เมล็ด อืม ที่ได้จากภารกิจคืออะไร สวัสดีนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Nemo Shop นะฮะ ใครกำลังมองหาสัตว์เลี้ยงภายในเกม grow a garden นะครับ ไปดูกันได้ที่ร้าน Nemo Shop นะครับ อย่างที่ผมถือเลยฮะ แรคคูน Nemo Shop มีครับ ราคาจับต้องได้นะฮะ หรือใครนะครับสนใจสัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆนะครับ ก็สามารถทักไปสอบถาม Nemo Shop ได้เหมือนกันนะ ไม่ได้มีเพียงแต่สัตว์เลี้ยงภายในเกม grow a garden ขายนะครับ ยังมีในส่วนของไก่ต้นไม้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้น Sunflower ต้น Candy ต้น Dragon Pepper นะครับ สามารถไปเลือกดูกันได้นะฮะ อ่ะ หรือใครสนใจเงินภายในเกมก็ได้เหมือนกันนะฮะ ฝากร้าน Nemo Shop ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราลองใช้ในส่วนของ Premium Water กันหน่อยว่ามันจะลดได้ดีขนาดไหน โอ้ ถือว่าลดเร็วนะครับ แต่อันนี้ก็ลดเร็วเหมือนกันนะ เนี่ย อ่ะ โอเค ก็จะเป็นในส่วนของ เออ เชอรี่ไหม อู้ เชอรี่นะครับ นี่ เห็นไหมครับ หลังจากที่เราใช้น้ำยาเนี่ย อ่า ตัว Brainrot เนี่ย มันก็จะแบบออกมาเยอะขึ้นนะฮะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว แป๊บนึงนะ ตอนนี้ยังไม่เยอะ เดี๋ยวรอก่อน ซึ่งไอตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่ต้องเล่นนะ เพราะว่าไอเชอรี่แปลกๆเนี่ย คือมันแบบ damage ไม่ค่อยแรงเลยนะครับ อืม ก็ไม่ ไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเจ้ามันม่วงเนาะ ตัวใหม่เหมือนมีโซ่ตรวนนะฮะ แล้วก็นี่เหมือนกันมีโซ่ตรวนเหมือนกันเจ้าเชอรี่อ่ะ ผมเรียกเชอรี่ก็แล้วกัน คือตอนนี้เหมือนมันจะ bug ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ผมไม่สามารถแบบ เก็บต้นมันออกมาได้ คือเราต้องเก็บในส่วนแบบโซ่ๆหน่อย คือโอ้โห ผมจิ้มตัวไม่ ไม่ได้เลย จิ้มตัวนี้ไม่ออกเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราลดน้ำให้หมดเลย โอเคนะครับ และในส่วนของเจ้านี่เลยนะ ที่เหมือนเราทำ quest ทั้งหมดได้มาจะเป็นตัวนี้เลย คล้ายๆเจ้าอะไรอ่ะ เป็นยามเนาะ อ่า เป็นยามต้นไม้ ซึ่ง damage เอ้ย สาม เค ไม่แย่นะ เป็นระดับ godly ครับตัวนี้ เออ สาม เค ครับตัวนี้ โอ้ ผมว่าตัวนี้น่าสนใจนะ เอาเป็นพืชเริ่มต้นนี่น่าจะดี ซึ่งผมมองว่าเจ้าเมล็ดตัวนี้น่าสนใจเนาะ ที่เราแบบเคลียร์ quest ทั้งหมดได้นะครับ เนี่ย เออ damage แบบ โอ้โห ถ้าตัวใหญ่นี่ หกพัน นะ ส่วนตัวนี้ก็ เก้าสิบสอง ตัวนี้ แปดร้อยห้าสิบ อ่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของเจ้า mango กันบ้างนะครับ พรีเมียมลดนิดนึงอะ water ธรรมดาสิ เออ water ธรรมดามันก็ลดไม่แย่นะ แต่พรีเมียมอาจจะลดมากกว่านิดนึงเนาะ โอเค เดี๋ยวผมเก็บเจ้า epic ก่อน เพราะว่าเราต้องใช้ในส่วนการเอา brainrot ไปขังคุกเพื่อรับ quest เห็นไหมฮะ เขาจะเดินแบบเนี่ยเป็นจราจรเลยอะ <laughs> คือชุมนุม โอ้โห มีมลักกี้มา มีมลักกี้มา แช่แข็งไว้ก่อนเลย ไข่ตัวนี้ดีครับ โอเคนะ เจ้า mango ของเราก็โตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เจ้า mango เรานี่เรียกได้ว่า damage เท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกัน ปึ๊บ อ่ะ ผมขอเอาไข่ก่อน damage นะครับ เจ้า mango อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด โอ้ ก็ถือว่าดีนะ เพราะว่ามันตัวเล็กด้วย อืม นี่นะครับ ผลของน้ำยาเนี่ยมันจะทำให้แบบ brainrot ออกมาเยอะ ออกมาเป็นแถวมากขึ้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปปลูกในส่วนของเมล็ดอื่นๆด้วยนะครับ Mister Carrot Coco Tank นะครับ แล้วก็เจ้าเห็ด อ่า อันนี้อะไรวะ ต้นนี้ เดี๋ยวลองดู อ่ะ เราน่าจะยังไม่ได้ปลูก ปลูกไปเลยนะครับ น่าจะได้จาก quest เหมือนกันนะครับ อ่า รดน้ำ รดน้ำ หนึ่งนาทีกว่าๆ อันนี้ไม่น่าจะโหสักเท่าไหร่ ปึ๊บ อ๋อ เจ้าทันตะวันเนาะ ทันตะวันที่แบบ โอ้ damage ก็ไม่เท่าไหร่นะ ตัวนี้ไม่ค่อยน่าเก็บเท่าไหร่ โอเค ก็เดี๋ยว shovel เก็บไปเลย มันกระตุกจัดเลยว่ะทุกคน <laughs> มันกระตุกอะไรขนาดนี้อะนะ อ่ะ นี่ครับ เจ้าต้นไม้กินคน แล้วก็โทรเมติโอ อ่ะ ปลูกเจ้าต้นเห็ดลงไปด้วย แล้วก็มิสเตอร์แครอท อ่า โคโค่แทง อ่ะ ไปด้วยไป แล้วก็เราจะลดน้ำนะครับ เจ้า พรีเมียม อ่ะ premium water ไป อุ้ย โอ้โห ใช้พรีเมียมแล้วลดไวมากเลยอ่ะ โอเค damage จะได้แรงนะฮะ อันนี้คือวิธีการปลูกต้นไม้แนะนำให้ปลูกช่องเดียวก่อน มันจะได้แบบรดน้ำทีเดียวโตนะ ทำไมเกมมันกระตุกกระตุกวะ ผู้คุมใช่ไหม จะยากขนาดไหนกันเชียว โอ้ ตอนนี้เราเต็มว่ะคลัง โอเค ปล่อยเลยคลังเต็มนะตอนนี้ <laughs> คลังเต็ม สองร้อยห้าสิบ แล้วนะครับ อ่ะ เอาออกเลยนะครับ ไป เดี๋ยวระหว่างรอพืชตรงนี้โต เดี๋ยวเราไปนี่ดีกว่า ไปส่งดีกว่า เจ้าทิปปี้ท็อปปี้นะฮะ อ่า เพื่อมาส่ง quest ให้ทุกคนดูด้วย อ่ะ ส่งไปเลยครับ ทิปปี้ท็อปปี้ โอเคนะครับ เจ้าจระเข้ไป ใช่ตัวนี้ อ่า แล้วก็เจ้า V A L L นี่เจ้าตัวนี้ระดับ Legendary อ่า เจ้ากล้วย อ่ะ ตัวนี้ อ่า คาปูชิโน่นะครับ คาปูชิโน่ อ่า เจ้าปลา อ่ะ เจ้าหมูครับผม เราก็ส่งแบบนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ ผมก็มองว่าเออ มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะ เออ นี่ตัวนี้มีพอดี อ่า แล้วก็เจ้าเบนิโต โอเค เจ้าจระเข้อีกแล้ว เจ้าช้างครับ แล้วก็จิปปี้ท็อปปี้ อ่า เจ้าลา มีพอดี อันนี้จิงโจ้ไหม <laughs> เออ ลาหรืออูฐวะเมื่อกี้ อ่ะ รองเท้า นี่ครับ อ่า เจ้า ตัวนี้ อ่า อ่ะ แล้วก็ quest สุดท้ายนะครับ จะเป็นในส่วนของเจ้า พิซซ่านะครับ เออ เราก็จะได้นี่ฮะ อ่า ผู้คุม แล้วก็เมล็ดตัวนี้ แล้วก็ อ่า potion ซึ่งอันนี้เราอาจจะต้อง on ทิ้งไว้เพื่อหา นะ ผมมีไหมเนี่ย on ทิ้งไว้ทั้งคืนเนี่ย อ่า มีครับ อ่ะ พอเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะรีให้ใหม่ เราก็ใช้ตัวละครแบบนี้นะครับ มีไหมเนี่ย อ่ะ นี่นี่นี่ ส่งไปได้เลยนะครับ ก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะ คือผมมองว่าอัปเดตนี้เราสามารถเก็บน้ำยาไว้ได้เนาะ เพราะว่าน้ำยามันเป็นสิ่งที่ดีมากเลย ทำให้แบบ brainrot ออกมาเยอะขึ้นนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของอัปเดตนี้เนาะ ก็มีในส่วนของผู้คุมมามี quest มาให้ทำ ซึ่ง quest ที่มาให้ทำเนี่ย เบื้องต้นผมก็มองว่าทำง่ายเนาะ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แล้วก็พืชใหม่น่าจะประมาณนี้ นะครับ ส่วนเจ้า Mango ก็ถือว่าตีแรงมากเลยนะ และอันนี้ก็คือความรู้ใหม่เนาะ ไอ้พวกติดสถานะ diamond อะไรพวกนี้คือ ไม่ต้องรอเทศกาลนะฮะ อ่า เทศกาลอีเวนต์ แต่ Frozen คิดว่าน่าจะต้องรอเทศกาลเนาะ ถึงจะมีโอกาสติดเนี่ย พวก Frozen ส่วนนีออนน่าจะสุ่มติดได้เลยเนาะ อืม ถือว่าเป็นความรู้นะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ ก็มาเล่นกันได้นะ ผมมองว่า ไอ ดี ใหม่เล่นแป๊บเดียวก็โตและยิ่งทำ quest ก็ยิ่งมีผลไม้ดีๆนะครับ เออ ไปส่งให้แน่นอน ก็ลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ